สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มีที่ดินแปลงใหม่มานำเสนอนะครับ รหัส pcr สองสามเก้าศูนย์ นะครับ โฉนดที่ดินเลขที่ หนึ่งสี่เก้า เนื้อที่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบแปด ตารางวา ขายในราคา เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ ค่าธรรมเนียมการโอนก็คนละครึ่ง ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้าน ด้านหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ด้านข้างกว้าง สามสิบ เมตรนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสี่เลนสาย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แค่ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากสามเหลี่ยมทองคำ สิบ กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากสนามบินเชียงรายประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตรครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านป่าสักน้อย ตำบลป่าสัก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ถ้าใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สามเจ็ดศูนย์หก หรือ ศูนย์เก้าสาม สองสองหก สี่ศูนย์สองศูนย์ manop นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผลงานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ